มหายุทธสถานภพ ตอนที่ห้าร้อยเก้าสิบสอง ประมุขเต๋าหนึ่งผู้สูงส่งสองมหาจักรพรรดิหกเมื่อเผชิญหน้าขบวนผู้แข็งแกร่งเช่นนี้เพียงพอที่จะทำให้ผู้แข็งแกร่งทุกคนในยุคปัจจุบันขนหัวลุกสู้ได้แล้ว อย่างไรก็ตามเมื่ออยู่ภายใต้การกดอัดจากอำนาจที่น่าเกรงขามเช่นนี้ผู้เฒ่าเทียนชูกลับอมยิ้มพลางพูดอย่างผ่อนคลายผู้น้อยอย่างพวกเจ้าไม่รู้จักเคารพนับถือผู้สูงอายุเลยหรือ ผู้น้อย เมื่อได้ยินคำพูดนี้สีหน้าอารมณ์ของเหล่าศิษย์มกุฎเต๋านอกนภาก็ดูแปลกประหลาดจอมมกุฎวิถีล้นเซียวเหยาเคอก้าวเท้าออกไปใส่ยะยิ้มอย่างเยือกเย็นแล้วพูดตาแก่อย่างเจ้านี่โอหังไม่เบาเลยนะ บังอาจบอกว่าเราคือผู้น้อยอย่างนั้นหรือ เจ้าทราบความเป็นมาของศิษย์พี่ใหญ่ของเราหรือไม่ ศิษย์พี่ใหญ่ของเราคือประมุขเต๋าผู้บรรลุมรรคผลในยุคไทชูเชียวนะเป็นประมุขเต๋าสวรรค์ที่เปลี่ยนเทียนเต้าทั้งสิบสองให้กลายเป็นหนึ่งทั้งยังฝึกเต๋าเฟิงเทียนจนบริบูรณ์มีชีวิตคงอยู่มาหลายยุคตรีภพเพียงพอที่จะเป็นบรรพบุรุษของบรรพบุรุษเจ้าได้แล้ว บังอาจบอกว่าเราคือผู้น้อยอย่างนั้นหรือ เมื่อเห็นว่าศิษย์น้องคนอื่นๆมีท่าทีที่จะพูดอะไรบางอย่างต่อ ประมุขเต๋าเฟิงเทียนจึงโบกมือห้ามปรามกระทันหันสายตาเพ่งมองไปทางผู้เฒ่าเทียนชูแล้วพูดความเป็นมาของผู้อาวุโสเป็นอย่างไรกันแน่ แล้วจุดประสงค์ของการมาที่นี่คืออะไรลองชี้แจงก่อนก็ไม่เสียหายนะขอรับ ในฐานะที่เป็นผู้แข็งแกร่งระดับประมุขเขมรสัมผัสวิญญาณของนักพรตเฟิงเทียนรวดเร็วและเฉียบแหลมอย่างยิ่งสัญชาตญาณบอกกับเขาว่าคนที่อยู่ตรงหน้านี้ไม่ได้คุยโวแต่อย่างใดราวกับแม้แต่เขาที่เป็นประมุขเต๋าสวรรค์ในยุคไทชูเมื่ออยู่ต่อหน้าคนดังกล่าวก็เป็นได้เพียงผู้น้อยคนหนึ่งเท่านั้น แต่ทว่าการนับรุ่นมันไม่สำคัญแต่อย่างใดสิ่งที่สำคัญคือแดนผลการฝึกตนและศักยภาพหากคนดังกล่าวเข้ามาในแดนเซียนนอกนภาด้วยเจตนาร้ายเขาย่อมต้องลงมืออย่างไม่ลังเลใจอยู่แล้ว พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์มาพูดคุยกับข้าให้ท่านพรตนอกนภามาด้วยตนเองเถิดผู้เฒ่าเทียนชูยิ้มอ่อนพลางพูด ในระหว่างที่พูดอยู่นั้นผู้เฒ่าเทียนชูก็เดินบนอากาศที่ว่างเปล่าถึงกับเดินออกไปจากทางหินชนวนสีเขียวกำลังย่างกรายอยู่ในตรีภพโกลาหล ตรีภพโกลาหลที่สามารถบดขยี้ผู้แข็งแกร่งจักรพรรดิเทพระดับเก้าให้หลายเป็นชิ้นๆแต่กลับเหมือนสิ่งของที่ตั้งขึ้นลอยๆสำหรับผู้เฒ่าเทียนชูเดินอย่างผ่อนคลายราวกับเดินอยู่ในสวนหลังบ้านของตัวเองยังไงอย่างนั้น หรือว่าเขาจะเป็น รูม่านตาของมกุฎเทพหยุนเซียนที่กำลังหมอบคลานอยู่กับหลัวซิวหดลงราวกับคาดเดาอะไรได้ น้องหนู เจ้าคิดอะไรได้หรือหลัวซิวถามอย่างรู้สึกสงสัย ไอ้สาระเลวเจ้าวอนตีนักใช่หรือไม่เสียงกัดฟันกรอดของมกุฎเทพหยุนเซียนดังเข้าไปในหูหลัวซิวราวกับคำว่าน้องหนูทำให้นางขนหัวลุกอย่างควบคุมไม่ได้ ต่อให้ข้าจะวอนตีน เจ้าก็มากระทืบข้าสิหลัวซิวอดพูดหยอดเล่นไม่ได้ เมื่ออยู่ภายใต้การกดอัดจากพลังออร่าของผู้แข็งแกร่งจำนวนมาก พวกเขาทั้งสองไม่มีคนใดขยับได้เลย ตาแก่อย่าคิดจะหนีนะ ไอ้คนอาศัยความเป็นผู้อาวุโสเที่ยวดูถูกผู้อื่นไปทั่วหยุดบัดเดี๋ยวนี้ เงาดำทั้งหลายลอยตัวขึ้นฟ้าต่างแผ่ขยายพลังออร่าที่แข็งแกร่งและมากมายมหาศาลออกไปแล้วไล่ตามเข้าไปในตรีภพโกลาหลภายในพริบตา ผู้ที่ลงมือก่อนคือจอมกุฎวิถีร้างเขาคือผู้แข็งแกร่งระดับมหาจักรพรรดิเก้ากงล้อด้วยทำเวชการร้างที่ปลุกเสกร่างจึงเหมือนดั่งยักษ์ย้ายหอคอยเทลสีทองหนึ่งหลังเงาร่างกระพริบทีเดียวก็มาถึงด้านหลังผู้เฒ่าเทียนชูเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ร่างกายของจอมกุฎวิถีร้างก็คืออาวุธเทพของขลังที่แข็งแกร่งที่สุดพลังโจมตีของเขาเสมือนพายุมรสุมปิดผนึกทางหนีทีไล่ทุกทางของฝ่ายตรงข้ามเอาไว้ อย่างไรก็ตามผู้เฒ่าเทียนชูกลับไม่ได้ขยับตัวเลยแม้แต่น้อยเมื่อพลังโจมตีทั้งหมดของจอมกุฎวิถีร้างมาถึงตรงหน้าก็ถูกคลื่นพลังเต๋าที่ลึกลับและมหัศจรรย์ทลายไปพลังโจมตีปราบปรามทั้งปวงล้วนสลายหายไปเป็นความว่างเปล่า ผู้น้อยอย่างเจ้านี่ไร้มารยาทเสียจริง ผู้เฒ่าเทียนชูค่อยๆหันหน้ากลับมาดูเหมือนจะไม่พอใจเล็กน้อยยกนิ้วมือขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วจิ้มลงกลางอากาศที่ว่างเปล่าจากนั้นก็ได้ยินเสียงปั้งดังขึ้นร่างกายของจอมกุฎวิถีร้างจึงกระเด็นออกไป กรีดร้องโหยหวนแล้วกลิ้งเข้าไปในตรีภพ เมื่อเห็นภาพเหตุการณ์ดังกล่าวสีหน้าของเหล่าศิษย์มกุฎเต๋าก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นกันมหาจักรพรรดิเก้ากงล้อถูกโจมตีจนกระเด็นออกไปภายในนิ้วเดียวจึงแสดงให้เห็นเลยว่าอย่างน้อยผลการฝึกตนของตาแก่นี้ก็ไม่ต่ำกว่าผู้สูงส่ง เข้าพร้อมกันเล่นงานมันให้ยับ จอมกุฎวิถีร้างที่ถูกดีดจนหน้าผากโนพุ่งออกมาจากตรีภพเขาตะคอกเสียงดังลั่นคำหนึ่งเพื่อบอกให้ศิษย์พี่คนอื่นๆลงมือพร้อมกัน ประมุขเต๋าเฟิงเทียนจอมกุฎธรรมเวทและอมกุฎวิถีดินต่างไม่ได้ลงมือมหาจักรพรรดิเก้ากงล้อทั้งหกคนลงมือพร้อมกันทำดั้งเดิมที่พวกเขาฝึกต่างตอบสนองซึ่งกันและกันภายใต้การร่วมมือกันกำลังรบที่ปลดปล่อยออกมายิ่งน่าทึ่งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้บรรลุถึงระดับที่สามารถเทียบทัดผู้แข็งแกร่งผู้สูงส่ง ผู้น้อยอย่างพวกเจ้านี่น่ารำคาญเกินไปหรือเปล่า ผู้เฒ่าเทียนชูที่เดินอยู่ในตรีภพโกลาหลขมวดคิ้วลงเล็กน้อยเห็นเพียงเขาสะบัดแขนเสื้อทีหนึ่งร่างกายของผู้แข็งแกร่งระดับมหาจักรพรรดิเก้ากงล้อทั้งหกก็สั่นเทิ้มทีหนึ่งก่อนจะกระเด็นออกไปพร้อมกันพลางกระอักเลือด ตุ้ม ทันใดนั้นเอง เลือดปราณที่แพรวพรายดั่งเสาก็พุ่งทะยานขึ้นฟ้าและอมกุฎวิถีดินที่ฝึกทำเวทเส้นปราณดินโดยเฉพาะก็ลงมือแล้วภายใต้การปลุกเสกจากเลือดปราณที่มากมายมหาศาลพลังอำนาจตลบฟุ้งไปทั่วท่าทีดุดันจนไม่อาจต้านทาน ข้างกายเขายังมีไข่มุกมังกรโอมอยู่เก้าลูกไข่มุกมังกรทุกลูกล้วนกลายเป็นลักษณะของเลือดมังกรซึ่งเป็นอาวุธเทพมหาศักดิ์ที่เลียนแบบไข่มุกมังกรดินนั่นเอง การที่สามารถฝึกทำเวทเส้นปราณขึ้นมาถึงแดนเช่นนี้ได้นั้น เจ้าก็ถือเป็นอัจฉริยะที่หาพบได้ยากเช่นกัน ถือว่าท่านพรตนอกนภาได้รับสิทธิ์ที่ดีเลิศคนหนึ่งอยู่ เมื่อเห็นอมกุฎวิถีดินลงมือโจมตีอย่างสุดกำลังสามารถผู้เฒ่าเทียนชูก็แค่เอ่ยปากชื่นชมเล็กน้อยเท่านั้นก่อนจะยกนิ้วมือขึ้นมาหนึ่งนิ้วฟาดฟันปราณกระบี่ออกไปฉีกกระชากตรีภพโกลาหล ภายในปราณกระบี่เล่มนี้มีธาตุลักษณะพิเศษแฝงอยู่สองประเภทนั่นก็คือแข็งแรงจนไม่อาจมลายและฉีกกระชากทุกสรรพสิ่งสามารถพูดได้เลยว่าได้ดึงจุดที่แข็งแกร่งของพลังโจมตีออกมาได้อย่างแจ่มแจ้งถึงอกถึงใจเลย แควก ปราณกระบี่พุ่งทะลวงไปตัดศีรษะของมังกรโลหิตทั้งเก้าตัวลงมา ในขณะเดียวกันบนไข่มุกมังกรดินทั้งเก้าลูกเกิดเป็นรอยร้าวด้วยของขลังระดับอาวุธเทพมหาศักดิ์ถึงกับเสียหายคาที่ หยุดนะ จอมกุฎธรรมเวทตะคอกเสียงดังลั่นมือใหญ่ข้างหนึ่งกางออกแล้วขยำไปทางผู้เฒ่าเทียนชูอย่างรวดเร็วกลางฝ่ามือถึงกับมีพลังเต๋าสิบสองประเภทไหลเวียนลึกซึ้งจนไม่อาจคาดเดาได้ล้ำลึกถึงขีดสุด ศักยภาพของจอมกุฎธรรมเวทนี่แข็งแกร่งกว่าอมกุฎวิถีดินซึ่งบรรลุถึงระดับของผู้แกร่งเลิศ เจ้ามีพรสวรรค์เช่นนี้เลยหรือจากพรสวรรค์ของเจ้า การที่ติดตามท่านพรตนอกนภานั้นถือเป็นของดีที่ไม่มีผู้ใดรู้คุณค่าชัดๆจะดีกว่าหากกลับไหว้ข้าเป็นอาจารย์ ซึ่งต้องสามารถทำให้เจ้าบรรลุถึงแดนที่สูงกว่านี้ได้แน่นอนผู้เฒ่าเทียนชูยิ้มพลางพูด เลิกคุยโวได้แล้วหรือว่าเจ้าแข็งแกร่งกว่าอาจารย์ข้าจอมกุฎธรรมเวทตวาดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็น ผู้เฒ่าเทียนชูยังคงหัวเราะเบาๆอยู่เช่นเคยบางทีข้าอาจจะไม่แข็งแกร่งเท่าท่านพรตนอกนภา แต่ถ้าเกิดพูดถึงการตระหนักรู้ในเทียนเต้าท่านพรตนอกนภาก็เทียบเคียงกับข้าไม่ได้จริงๆในระหว่างที่พูดอยู่นั้นผู้เฒ่าเทียนชูก็ง้างฝ่ามือขึ้นมาข้างหนึ่งเช่นกัน กลางฝ่ามือก็มีพลังเทพเทียนเต้าทั้งสิบสองประเภทเปลี่ยนแปลงไปมาทว่ากลับดูสมจริงมากกว่าพลังเทียนเต้าที่จอมกุฎธรรมเวทปลดปล่อย เจ้าหนูเฟิงเทียนเจ้าก็ลงมือด้วยสิให้ข้าดูหน่อยสิว่าเต่าเฟิงเทียนที่เจ้านำเทียนเต้าดั้งเดิมทั้งสิบสองให้กลายเป็นหนึ่งฝึกถึงแดนระดับใดแล้ว ผู้แข็งแกร่งทั้งหลายต่างพากันจากไปหลัวซิวและเทพธิดาหยุนเซียนจึงรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกทันทีต่างพากันลุกขึ้นยืนจากนั้นก็ได้ยินเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นดังออกมาจากตรีภพโกลาหลอย่างไม่หยุดหย่อน ศึกการต่อสู้ในครั้งนี้ดำเนินการไปได้ไม่นานเท่าไหร่ตรีภพโกลาหลก็กลับมาสงบเหมือนเดิมเทพธิดาหยุนเซวินยังไม่ทันได้ล้างแค้นหลัวซิวเงาร่างของประมุขเต๋าเฟิงเทียนก็ย้อนกลับมากระทันหันแล้วปรากฏตรงหน้าพวกเขาทั้งคู่ เห็นเพียงชุดคลุมยาวบนตัวนักพรตเฟิงเทียนยุ่งเหยิงเล็กน้อยสีหน้าก็ค่อนข้างขาวซีดสีหน้าอารมณ์ดูไม่มีชีวิตชีวาบนใบหน้ายิ่งมีรอยฟกช้ำเป็นจ้ำๆราวกับถูกคนกระทืบอย่างหนักหน่วง เมื่อเห็นภาพเหตุการณ์ดังกล่าวหลัวซิวก็รู้สึกขนหัวลุกขึ้นมาพลางคิดในใจว่าผู้เฒ่าเทียนชูนั่นแข็งแกร่งเช่นนี้เลยหรือ แม้แต่ประมุขเต๋าเฟิงเทียนยังถูกกระทืบจนสภาพกลายเป็นเช่นนี้ ทำให้ทั้งสองได้เห็นอะไรที่น่าขบขำเลยนะ นักพรตเฟิงเทียนยิ้มอย่างขมขื่นพลางพูดอันที่จริงจากผลการฝึกตนของเขาสามารถฟื้นฟูสภาพอาการบาดเจ็บได้อย่างง่ายดายเลยแต่ทว่าบาดแผลที่เกิดจากการโจมตีของผู้เฒ่าเทียนชูล้วนมีพลังเต๋าประเภทหนึ่งที่มหัศจรรย์ไหลเวียน ดังนั้นจึงลบล้างได้ยากมาก เฟิงเทียนใช่เขาหรือไม่เทพธิดาหยุนเซวินขมวดคิ้วลงเล็กน้อยแล้วเอ่ยปากถามกระทันหัน นักพรตเฟิงเทียนพยักหน้ายิ้มอย่างขมขื่นพลางตอบกลับใช่ท่านจริงๆไม่นึกเลยว่าท่านจักอุบัติขึ้นมาในสถานที่แห่งนั้น หากทราบว่าเป็นท่านตั้งแต่แรก พวกเราศิษย์พี่ศิษย์น้องย่อมไม่กล้าลงมืออยู่แล้ว ผู้ที่พวกเจ้ากล่าวถึงคือผู้ใดกันแน่หลัวซิวอดถามอย่างรู้สึกสงสัยไม่ได้การที่สามารถทำให้นักพรตเฟิงเทียนเรียกฝ่ายตรงข้ามว่าท่านได้นั้นอีกทั้งลักษณะท่าทีราวกับไม่กล้ารุกรานล่วงเกินจึงแสดงให้เห็นเลยว่าความเป็นมาของผู้เฒ่าเทียนชูน่าจะแข็งแกร่งกว่าที่เขาจินตนาการเอาไว้มาก ฮ่าฮ่า ทว่านักพรตเฟิงเทียนและเทพธิดาหยุนเซวินกลับไม่ได้สนใจเขาเห็นเพียงนักพรตเฟิงเทียนกระแอมสองทีแล้วพูด ทั้งสองสามารถเริ่มผ่านด่านนี้ของข้าได้แล้วณส่วนที่ลึกที่สุดของแดนเซียนนอกนภาตรีภพของที่นี่ผนึกรวมกันจนกลายเป็นโกลาหลที่บริสุทธิ์แล้วกลายเป็นพื้นที่ปริภูมิสีม่วงทอง ภายในปริภูมิโกลาหลม่วงทองนี้มีกระท่อมหลังคาฟางหลังหนึ่งที่ดูไม่โดดเด่นถูกโกลาหลปราณม่วงรองไว้แล้วลอยอยู่ในโกลาหลและมีผลล้ำทำเวทที่ล้ำลึกอย่างยิ่งไหลเวียนออกมา ผู้เฒ่าเทียนชูใช้มือทั้งสองข้างไขว้ไว้ด้านหลังเดินเตร่อยู่ในโกลาหลแล้วมาถึงสถานที่แห่งนี้ ท่านพรตนอกนภาสหายเก่ามาเยี่ยมเจ้าแล้ว เจ้าจะไม่ออกมาต้อนรับหน่อยเลยหรือผู้เฒ่าเทียนชูมาถึงนอกปริภูมิโกลาหลม่วงทอง แล้วถามด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่งประโยคหนึ่ง วิธีปณิธานที่แตกต่างไม่อาจหารือร่วมกันได้ วิธีของท่านและข้าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง หากได้พบกันแล้วจะมีเรื่องอะไรให้พูดคุยหารือกันได้เล่ามีเสียงที่ชัดเจนค่อย หาสะท้อนออกมาจากกระท่อมหลังคาฟางไม่มีความอาวุโสผ่านโลกมาอย่างโชคโชนปนอยู่เลยแม้แต่น้อย ในทางตรงกันข้ามกลับเหมือนวัยรุ่นคนหนึ่ง ท่านพรตนอกนภาเจ้าพูดเช่นนี้มันไร้น้ำใจเกินไปแล้วกระมัง จะว่าไปเมื่อปีนั้นไม่ว่าอย่างไรเราก็เคยฝึกตนอยู่ในสำนักของราชาเซียนร่วมกันมาก่อนนะหากนับดูแล้วเจ้ายังเป็นศิษย์น้องของข้าอีก เจ้าจะปฏิบัติต่อศิษย์พี่เจ้าเช่นนี้จริงๆหรือผู้เฒ่าเทียนชูพูดด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจ ภายในกระท่อมหลังคาฟางเงียบไปครู่หนึ่งหลังจากผ่านไปพักหนึ่งก็มีเสียงเสียงหนึ่งสะท้อนออกมาในเมื่อท่านหยิบยกความสัมพันธ์ศิษย์พี่น้องเมื่อปีนั้นออกมา เช่นนั้นข้าจักพบหน้าท่านหนหนึ่งเอง พอสิ้นเสียงประตูกระท่อมหลังคาฟางก็ค่อยๆเปิดออกมีชายหนุ่มที่อยู่ในชุดขาวก้าวเดินออกมาจากภายในเพียงก้าวเดียวก็เดินออกมาจากปริภูมิโกลาหลม่วงทองภายในพริบตามาถึงหน้าผู้เฒ่าเทียนชู ศิษย์พี่ท่านแก่แล้วชายหนุ่มชุดขาวมองผู้เฒ่าเทียนชูที่อยู่ตรงหน้าแล้วกระตุกยิ้มมุมปากเล็กน้อย ผู้เฒ่าเทียนชูมองชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าด้วยสีหน้าอารมณ์ที่ซับซ้อนเล็กน้อยเห็นเพียงบนตัวชายหนุ่มมีแสงเซียนที่ขมุกขมัวปกคลุมอยู่แต่ทว่าแสงเซียนประเภทนี้ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นภาพลวงตาแต่มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นแก่นแท้จริงแท้จริงทำให้ผู้คนยากที่จะแยกแยะจริงเท็จ หากหลัวซิวเห็นชายหนุ่มคนดังกล่าว เขาต้องจำได้ตั้งแต่แวบแรกที่เห็นแน่นอนเพราะภาพเหตุการณ์เซียนธรรมกถาที่เขามองเห็นในพระราชสารตำหนักหวงในบรรดาทั้งสิบสี่คนที่นั่งอยู่ด้านล่างเซียนหนึ่งในนั้นก็มีชายหนุ่มชุดขาวคนนี้เช่นกัน ในบรรดาทั้งสิบสี่คนเมื่อปีนั้นผู้เฒ่าเทียนชูก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยแต่ทว่าเขาแก่ชราแล้ว ส่วนชายหนุ่มคนนี้กลับยังคงเหมือนเดิมอยู่เช่นเคยบุคลิกลักษณะที่มีเสน่ห์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อย ศิษย์พี่ที่ท่านมาหาข้าคงไม่ได้มาคุยรำลึกถึงวันวานหรอกกระมังชายหนุ่มชุดขาวยิ้มอ่อน การมาเยือนของมหาทันในครั้งนี้โอกาสจุติเซียนก็ตามลงมาด้วย แต่ข้าก็มีอาจนิ่งนอนใจได้ว่าจะสามารถคว้ามันไว้ได้ข้าลองคิดว่าหากร่วมมือกับศิษย์น้องหากข้ากับเจ้าสองศิษย์พี่ศิษย์น้องร่วมมือกันจะต้องได้อุบัติเป็นเซียนแน่ โดยไม่ต้องมีพิธีรีตองแต่อย่างใดผู้เฒ่าเทียนชูเองก็รู้ดีว่าศิษย์น้องของตนผู้นี้ไม่โปรดปรานวาจาที่อ้อมค้อมดังนั้นเขาจึงบอกจุดประสงค์ในการเดินทางมาครั้งนี้อย่างตรงไปตรงมา ท่ามกลางกระท่อมมุงจากแห่งปริภูมิม่วงทองโกลาหล ผู้เฒ่าเทียนชูกับมกุฎเต๋าอวกาศแต่ละคนนั่งขัดสมาธิอยู่บนฟูกรองนั่ง มกุฎเต๋าอวกาศมีชีวิตอยู่มาเป็นเวลานานแสนนานแต่ไม่มีบนร่างกายของเขากลับไร้ซึ่งร่องรอยการแปรผันของวันเวลาราวเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีใบหน้านิ่งและสงบอยู่ตลอดเวลา ศิษย์พี่กำลังล้อข้าเล่นหรือในบรรดาพวกเราศิษย์พี่ศิษย์น้องหากพูดกันด้วยเรื่องสติปัญญามิมีผู้ใดสามารถเทียบเคียงท่านได้มหาทันที่โลกมหาศักดิ์ทั้งแปดครั้งนี้เดิมทีก็เป็นหนึ่งในแผนการของศิษย์พี่มิใช่หรือมกุฎเต๋าอวกาศพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งเรียบ ได้ยินดังนั้นผู้เฒ่าเทียนชูก็เผยรอยยิ้มลำบากใจออกมาก่อนจะพูดพร้อมกับถอนหายใจโอกาสจุติเซียนใช่ว่าจะได้รับมันมาอย่างง่ายได้เสียเมื่อไหร่เมื่อคราก่อนที่เรานั่งฟังท่านราชาเซียน ในบรรดาพวกเราทั้งสิบสี่คน เจ้ามีคุณสมบัติพรสวรรค์ที่สูงที่สุดแต่เมื่อเวลาอันยาวนานผ่านพ้นไปแม้แต่เจ้าก็ยังไม่สามารถเป็นเซียนได้ อีกทั้งมหาทันครั้งนี้หากมีโอกาสจุติเซียนปรากฏขึ้นผู้คนที่โลภในโอกาสนี้จะมีเพียงแค่ข้าหรืออย่างไร คาดว่าทุกสิ่งที่อาศัยในห้วงดาราพื้นโลกอื่นๆ ก็ต้องถือโอกาสในตอนที่โลกมหาศักดิ์ทั้งแปดของเราอยู่ในมหาทันโกลากลเข้ามาแย่งชิงโอกาสในการจุติเซียนเป็นแน่ พวกท่านทั้งแปดร่วมกันรับมือทุกอย่างได้เหตุใดจึงต้องดึกข้าเข้าไปเกี่ยวมกุฎเต๋าอวกาศพูดพร้อมขมวดคิ้ว หรือศิษย์น้องไม่คิดเป็นเซียน แน่นอนว่าข้าคิดน้ำเสียงของนักพระตวกาศก้องกังวานดังคมดาบเหมือนมีแสงทิพย์ฉายออกมาจากในตาแล้วพูดออกมาทีละคำอย่างชัดถ้อยชัดคำข้าก็คิดที่จะอุบัติเป็นเซียน แต่สิ่งที่ข้าคิดจะเป็นไม่ใช่เซียนที่อาศัยโอกาสเพื่อก้าวไปเป็นเซียน แต่เป็นเซียนที่อาศัยการฝึกตนของข้าเอง จุติเซียนมีสองวิธีร่างเนื้อศักดิ์สิทธิ์กลั่นวิญญาณเป็นเซียนนี่คือสิ่งที่อาจารย์ราชาเซียนของพวกเราเคยพร่ำสอนเอาไว้มีเพียงอาศัยผลสำเร็จของสองวิธีนี้เท่านั้นตำแหน่งเซียนจึงจะเป็นเซียนที่แท้จริง หากอาศัยโอกาสและโชคลาภที่สร้างขึ้นมาหลอมรวมกับวิถีมนุษย์เพื่อจุติเซียนนั่นก็เป็นเพียงเสมือนเซียนถึงแม้ว่าจะจุติเซียนแต่ก็ยากที่จะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มกุฎเต๋าอวกาศส่ายศีรษะไปมาศิษย์พี่ตอนที่ท่านมาที่นี่ข้าก็ได้พูดเอาไว้แล้วระหว่างท่านกับข้าวิธีแตกต่างกันแผนการต่างกัน หากเป้าหมายของท่านมอบคือฝากความวางใจในวิถีเซียนของผู้อื่นเพื่อจุติเซียนข้าก็จะไม่ร่วมมือกับพวกท่านเป็นอันขาด เมื่อคำนี้ถูกพูดออกไปผู้เฒ่าเทียนชูนชูก็เปลี่ยนสีหน้าเป็นเย็นชาในทันทีอันที่จริงก่อนที่จะมาที่นี่เขาก็เตรียมใจไว้แล้วสำหรับการถูกปฏิเสธเพราะว่าเขาเข้าใจศิษย์น้องผู้นี้เป็นอย่างดีเขามีคุณสมบัติที่สะเทือนฟ้าเคยถูกอาจารย์ราชาเซียนยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีความหวังสูงสุดในการเป็นเซียนที่แท้จริงในหมู่พวกเขาทั้งสิบสี่ คน ศิษย์น้อง เจ้าคิดว่าจะสามารถยืนดูอยู่เฉยๆได้อย่างนั้นหรือหากถูกเจ้าพวกนั้นที่มาจากโลกาฟ้าดินหลิงหลงแช่งชิงโอกาสไป เจ้าคิดหรือว่าพวกมันจะปล่อยเจ้าไว้ถึงอย่างไรหากว่าเจ้าได้เป็นเซียนที่แท้จริง ก็จะต้องเป็นขวากหนามขนาดใหญ่ที่คอยทิ่มแทง พวกมันไม่ที่ทางใจดีไว้ชีวิตเจ้าเป็นแน่ผู้เฒ่าเทียนชูพูดย้ำไปมาราวกับคนแก่ขี้บ่น แล้วอย่างไรข้าอยู่ที่แห่งนี้จัดตั้งการทดสอบแดนเซียนนั่นก็เพื่อสืบทอดวิถีเซียนของข้าหากแม้ข้าต้องดับสูญไปท่ามกลางระเบิดมหาทันแต่วิถีเซียนของข้าก็จะยังถูกถ่ายทอดต่อไปนิจนิรันดร์ ท่าทีของมกุฎเต๋าอวกาศมุ่งมั่นเป็นอย่างมาก เขาขยับมือโบกสะบัดออกไปครั้งหนึ่งปริภูมิก็กระเพื่อมออกเป็นระลอกคลื่นกลายเป็นกระจกเงาเผยให้เห็นภาพทิวทัศน์ด่านหนึ่งของนักพรตผนึกฟ้า นานมาแล้วก่อนยุคแห่งความโกลาหลข้าก็คาดการเอาไว้ถึงโอกาสจุติเซียนที่ลงมาพร้อมกับมหาทัน ดังนั้นข้าจึงได้เปิดพสุดาราอวกาศสร้างแดนเซียนเก้าด่านเป็นการหาผู้สืบทอดที่เหมาะสมกับแก่สืบทอดวิถีเซียนของข้า มกุฎเต๋าอวกาศเผยรอยยิ้มขึ้นบนใบหน้าสายตาจับจ้องไปยังร่างทั้งสองของหลัวซิวและมกุฎเทพหยุนซวนท่ามกลางวันคืนในยุคแห่งความโกลาหล ก็มีเพียงเขาทั้งสองคนนี้เท่านั้นที่สามารถเดินทางมาถึงด่านที่เก้าได้ สามารถฝ่าเข้ามาถึงด่านที่เก้าได้ นั่นหมายความว่าพวกเขามีคุณสมบัติของประมุขเต๋าหากสามารถฝ่าด่านที่เก้าไปได้นั่นก็หมายถึงมีคุณสมบัติของมกุฎเต๋า คือความหวังที่จะอุบัติเป็นเซียนในภายหน้า ศิษย์น้องเล็กก็รวมอยู่ในนั้นด้วยหรือว่าเจ้าตั้งใจจะรับศิษย์น้องเล็กไว้เป็นศิษย์หรือผู้เฒ่าเทียนชูขมวดคิ้ว มกุฎเต๋าอวกาศส่ายศีรษะไปมาถึงแม้ว่าศิษย์น้องเล็กจะสามารถฝ่าด่านที่เก้าได้ ข้าก็จะไม่รับนางไว้เป็นศิษย์ เพราะนางไม่จำเป็นต้องได้รับการสั่งสอนจากข้า ในสายเลือดของนางแต่เดิมแล้วก็มีการถ่ายทอดวิธีของอาจารย์ราชาเซียนอยู่แล้วกระทั่งความหวังในการจุติเซียนนางก็อาจจะเป็นไปได้มากกว่าข้าเสียอีก เช่นนั้นก็เหลือเจ้าหนุ่มคนนั้นแล้วผู้เฒ่าเทียนชูยกมือขึ้นชี้ไปยังหลัวซิวที่อยู่ในกระจกและค่อยๆพูดต่อข้าได้ยินมาเกี่ยวกับเจ้าหนุ่มผู้นี้ในสมัยวัฏสงสารถึงจุดจบก็เป็นเจ้าหนุ่มผู้นี้ที่เป็นผู้จุดชนวนไปสู่การเปิดศักราชแห่งผู้สูงส่งท่ามกลางสงครามมหาทันวัฏสงสารโลกมหาศักดิ์ทั้งแปดไร้ซึ่งผู้แข็งแกร่ง เขายังเป็นคนแรกที่ฝึกตนเป็นผู้สูงส่งมีพรสวรรค์หาที่เปรียบมิได้ เรียกได้ว่าเป็นผลงานชิ้นเอกที่ยอดเยี่ยมทีเดียว น่าเสียดายที่แม้ว่าพรสวรรค์ของเขาจะสูงส่ง แต่เขากลับมีการกระทำที่บุ่มบ่ามผู้สูงส่งที่สำเร็จเป็นคนแรกนั้นรบรากับผู้สืบทอดแห่งเจ้าวัดสงสารรุ่นที่เก้าใช้ชีวิตเป็นเดิมพันทำลายล้างกงล้อวัฏจักรกรรมจนสลาย ถึงแม้ว่าในภพนี้เขาจะสามารถเกิดใหม่ได้สำเร็จ แต่ผลการฝึกตนก็ต่ำเกินไปแม้แต่ผลการฝึกตนเทพมารระดับเก้ายังไม่สามารถครอบครองได้ ผลการฝึกตนหาใช่ปัญหาไม่เพียงแค่เขามีความสามารถและพรสวรรค์เฉกเช่นนี้ข้าก็จะรับเขาเป็นศิษย์ ส่งต่อวิธีเต๋าของข้า สายตาของมกุฎเต๋าอวกาศนิ่งสงบแน่วแน่ ภายในกระจกเงานั้นประมุขเต๋าเฟิงเทียนก็กดผลการฝึกตนของตนเอาไว้ที่แดนเทพมารขั้นสูงขั้นแปดในเวลานี้กำลังทำสงครามที่ยิ่งใหญ่อยู่กับหลัวซิวรบรากันอย่างดุเดือด ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลัวซิวต่างก็ใช้วิธีการข้ามแดนสังหารศัตรูในการเดินอยู่บนเส้นทางแห่งโลกยุทธที่ละก้าวก้าวไปจนถึงจุดสูงสุดศัตรูที่อยู่ในแดนเดียวกันเขาไม่เคยเห็นอยู่ในสายตาแต่ในครั้งนี้เขากลับเคร่งเครียดอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะผู้แข็งแกร่งที่อยู่ตรงหน้าเขาผู้นี้มีผลการฝึกตนในระดับเดียวกับเขาทั้งยังเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติแห่งประมุขเต๋าเมื่อเทียบกับเขาพลังนั้นไม่ได้แตกต่างกันจนเห็นได้ชัด ปลดปล่อยพลังรบ ออร่ารอบกายพุ่งประตูเพียงก้าวแรกหลัวซิวก็ปล่อยการโจมตีที่รุนแรงที่สุดออกมาเห็นเพียงสองมือของเขาขับเป็นตราประทับพลังอมตะตราสรรพสิทธิ์ก็พลันสำแดงออกมาวินาทีต่อมาพลังอมตะสรรพสิ่งที่มหาศาลปกฟ้าคลุมดินก็พากันระเบิดออก วิชาตราประทับนี้เต็มไปด้วยพลังอมตะคณานับอีกทั้งพลังอมตะเหล่านี้เกิดขึ้นและไม่ดับสูญไม่มีที่สิ้นสุด ยิ่งใหญ่และตระหง่าน วิธีไร้ลักษณ์ที่ใช้ฝึกตนหลัวซิวได้สร้างพลังอมตะออกมาเพียงสามสายวิชาตราสรรพสิทธิ์ก็คือวิชาพลังอมตะสายที่หนึ่ง พลังอมตะสรรพสิ่งที่ถูกแปลออกมาจากตราสรรพสิทธิ์ระเบิดอย่างบ้าคลั่งจากนั้นวิชาตราประทับในมือของหลัวซิวก็พลันเปลี่ยนสำแดงออกมาเป็นมหาพลังอมตะวิชาสรรพวิถีล้วนว้าง รอบตัวของเขามีแสงเทวที่ส่องประกายระยิบระยับปะทุขึ้นมาแสงเทวสาดส่องไปทุกหนแห่งสรรพสิทธิ์ล่าถอยและสลายไปทุกสิ่งดับสูญเป็นเถ้าธุลีกลายเป็นความว่างเปล่า ถึงแม้จะอยู่ภายใต้การโจมตีของวิชาตราประทับทั้งสองสายแต่นักพรตผนึกฟ้ากลับยังสามารถต้านเอาไว้ได้พลังวิถีผนึกฟ้าของเขาสามารถผนึกสรรพสิ่งทำให้พลังอำนาจของพลังอมตะอันมหาศาลถูกผนึกจึงได้สามารถฝืนยืนอยู่ได้ สมกับที่เป็นประมุขเต๋าสวรรค์ผู้ประสบความสำเร็จในยุคไทชูภายใต้แดนเดียวกันยังสามารถต้านทานพลังอมตะทั้งสองสายของข้าเอาไว้ได้แต่เจ้าไม่มีทางต้านทานพลังอมตะสายที่สามของข้าได้แน่ หลัวซิวก้าวขึ้นไปบนอากาศแสงเทวสาดส่องทั่วร่างกายเห็นเพียงร่างของเขาหายไปในชั่วพริบตา ทั่วทั้งปริภูมิฟ้าดินเหลือเพียงแสงเซียนที่ส่องประกายถึงขีดสุดลำแสงเดียว ราวกับพลังลึกลับจากจุดเริ่มต้นกำเนิดเป็นหนึ่งจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามจากสามเป็นสับสิ่งพลังอมตะเข้าล็อกเดิมของหลัวซิวก็เริ่มจากระดับชั้นของสรรพสิ่งสรรพสิทธิ์ย้อนกลับไปสู่ระดับจุดเริ่มต้นกำเนิดเป็นหนึ่ง สรรพสิทธิ์กลับสู่จุดเริ่มต้นก็เหมือนกับสรรพสิทธิ์กลับเข้าสำนักราวกับเป็นบรรพบุรุษแห่งสรรพสิทธิ์ เขามีคุณสมบัติจุติเป็นเซียน ท่ามกลางกระท่อมมุงจากมกุฎเต๋าอวกาศเมื่อเห็นภาพตรงหน้าก็ลุกขึ้นยืนขึ้นด้วยความตกใจใจในเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เขาคือมกุฎเต๋าอีกเพียงแค่ครึ่งก้าวก็จะข้ามผ่านเกณฑ์ของวิถีเซียนเขาย่อมไม่มีทางมองผิดเจ้าหนุ่มคนนี้ใช้ผลการฝึกแตนแดนเทมานขั้นแปดขั้นสูงกลับสามารถแปรเปลี่ยนหลอมรวมเป็นลำแสงแสงเซียนได้ ถึงแม้ว่าแสงเซียนเส้นบางๆนี้ในสายตาของเขามันช่างเล็กน้อยดั่งละอองธุลีเรียกได้ว่าพลังอมตะสายนี้ยังไม่สมบูรณ์แต่กลับครอบครองศักยภาพที่สูงอย่างมากนั่นหมายความว่าเจ้าหนุ่มคนนี้มีคุณสมบัติจุติเซียน ผู้เฒ่าเทียนชูก็ยังแสดงสีหน้าชื่นชมออกมา ถึงแม้เขาจะสังเกตได้นานแล้วว่าหลัวซิวครอบครองพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ไว้แต่เมื่อเขาได้เห็นพลังอมตะทั้งสามสายนี้ก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยชมเชยขึ้นมาในใจ ผุ ร่างของประมุขเต๋าเฟิงเทียนระเบิดออกเป็นเสียงเสียงดับสลายไปภายใต้การปะทุของแสงเซียนไม่มีสิ่งใดหลงเหลืออยู่ ถูกหลัวซิวใช้พลังอมตะเข้าล็อกเดิมสังหารได้แน่นอนว่าย่อมไม่ใช่ร่างจริงของประมุขเต๋าเฟิงเทียนนี่เป็นเพียงผันร่างของผู้แข็งแกร่งประมุขเต๋าที่กดแดนผลการฝึกตนให้อยู่ในแดนเทพมารขั้นแปดขั้นสูงเท่านั้น ผู้เพื่อนยุทธช่างมีพรสวรรค์สูงส่งน่าชื่นชมยิ่ง เจ้าสามารถข้ามผ่านด่านที่เก้าได้ สามารถก้าวขึ้นสู่สะพานโกลาหล ประมุขเต๋าเฟิงเทียนหันมากุมมือคำนับให้กับหลัวซิวพร้อมเอ่ยคำพูดของเขายังไม่ทันสิ้นเสียงลำแสงชี่ม่วงพุ่งออกมาจากความโกลาหลแปรเปลี่ยนเป็นสะพานม่วงโกลาหลปรากฏขึ้นตรงหน้าหลัวซิว ผู้อาวุโสชมเกินไปแล้วหลัวซิวกุมมือคำนับคืนถึงแม้ว่าจะเป็นเขาในชาติก่อนก็ตามประมุขเต๋าเฟิงเทียนก็ยังคงถือเป็นผู้อาวุโสของเขาอยู่ดี การฝึกยุทธอย่างที่รู้กันว่ามีผู้น้อยผู้อาวุโสแต่ผู้เพื่อนยุทธสามารถเอาชนะข้าที่อยู่ในแดนเดียวกันกับเจ้าได้ ความสำเร็จในภายภาคหน้าไม่มีทางด้อยไปกว่าข้า ดังนั้นข้าและเจ้าคุยกันในฐานะรุ่นเดียวกันเจ้าไม่จำเป็นต้องใส่ใจกับการแบ่งระดับขั้นอาวุโส ประมุขเต๋าเฟิงเทียนเผยรอยยิ้มบางๆไม่ได้ใส่ใจขนบธรรมเนียมแม้แต่น้อยมกุฎเต๋ากำลังรอเจ้าอยู่แล้วโอกาสในการจุติเซียนก็กำลังรอเจ้าอยู่ ได้ยินดังนั้นหลัวซิวก็สามารถเข้าใจได้ทันทีบททดสอบแดนเซียนเก้าด่าน ความจริงแล้วก็คือการที่มกุฎเต๋าอวกาศต้องการเลือกผู้สืบทอดที่มีคุณสมบัติจุติเซียนนั่นเอง และเขาที่ฝ่าด่านทั้งเก้าได้ทั้งยังเอาชนะประมุขเต๋าเฟิงเทียนที่อยู่ในแดนเดียวกันได้นั่นก็หมายความว่าเขาครอบครองความเป็นไปได้ในการจุติเซียนถือได้ว่าเป็นต้นกล้าที่มีโอกาสเข้าสู่วิถีเซียนในภายภาคหน้าหากไม่มีสิ่งใดผิดพลาดเขาจะได้เป็นศิษย์ผู้สืบทอดของมกุฎเต๋านอกนภาได้รับการถ่ายทอดโดยตรงจากเขาได้รับวิถีเซียนที่เขาตระหนักรู้ผ่านวันคืนอันยาวนานไม่สิ้นสุด ถึงแม้ว่ามกุฎเต๋าอวกาศจะยังไม่ได้จุติเซียนแต่เขาก็ได้สัมผัสกับวิถีเซียนแล้วต้องเป็นการเปิดประตูสู่วิถีเซียนให้เขาอย่างแน่นอน การเผชิญหน้ากับโอกาสระดับนี้หลัวซิวกลับไม่ได้ตื่นเต้นแม้แต่น้อย ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความสงบนิ่งจนน่าใจหาย ในภพก่อนและภพนี้รวมกันเขาฝึกตนมาถึงทุกวันนี้เขาได้สร้างเส้นทางของตัวเองขึ้นมาแล้ว หากได้กลายเป็นศิษย์ของมกุฎเต๋านอกนภาได้รับการถ่ายทอดวิถีเซียนของเขาวิถีเซียนของมกุฎเต๋าอวกาศนั้นจะเหมาะสมกับตนเองจริงๆหรือ ในขณะเดียวกันสายตาของหลัวซิวก็สอดส่ายไปทั่วทั้งสี่ทิศแต่กลับไม่เห็นแม้แต่เงาของมกุฎเทพหยุนซวน โดยไม่ต้องรอให้เขาเอ่ยถามประมุขเต๋าเฟิงเทียนก็เอ่ยปากให้คลายสงสัยเทพธิดาหยุนซวนได้ออกไปแล้ว ดีจริงๆเจ้าหนูนอกนภากล้าไม่อยู่เจอหน้าข้า รอก่อนเถอะ พสุดารานอกนภาด้านนอกของแดนเซียนเทพธิดาหยุนซวนที่ราวกับเด็กน้อยอายุ เจ็ดถึงแปด ขวบแยกเขี้ยวขบฟันกระทืบเท้าเล็กๆด้วยความโมโห